คุณชิงผมดูแล้วสินค้าคุณโอเคนะ แต่ว่ายังไงขอเวลาทางบริษัทตรวจสอบเดี๋ยวไงผมจะให้เลขาผมติดต่อกลับไปนะครับ
ได้
คุณโก้ครับเชิญทางนี้หน่อยครับ
ครับครับผม มาแล้วครับ
เดี๋ยวคุณเอาสินค้านี้ไปตรวจสอบนะแล้วยังไงก็ติดต่อคุณชิงเข้าไปด้วยนะ
ครับครับได้ครับครับ
ฝากด้วยนะครับ
ได้ครับผม
ถึงเวลากินยาแล้วครับ
อะไรผิง
อันนี้ของเล่นคุณ
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อขอเสื้อพี่โก้ด้วย
จะเป็นประธานไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้เชิญครับขอเสื้อพี่โก้ด้วยครับ
ก็บอกว่าจะเป็นประธานบริษัท
ถึงเวลากินยากับสวนปรุงแล้วนะครับไป
ไม่เอาแล้วคุณชิงอุ้ย
มาขอเสื้อด้วยครับคุณเฉียว
โอ้ยผิงพี่จะเป็นประธาน
พี่อยากเป็นหมอ ไปเถอะ
พี่บอกพี่จะเป็นประธานพี่ไม่เอาคุณชิง
ไปกินยา กินยาแล้วไปสวนปรุงไป ไปไปได้แล้วไป
คุณชิง